อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาฟิกฮ์ของนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในบทที่สองและบทที่สามกันนะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาพร้อมกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวัรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเงื่อนไขหกประการนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ เงื่อนไขหกประการที่จะทำให้การละหมาดเนี่ยวาญิบสำหรับคนคนหนึ่งมีอะไรบ้างนะคะ การละหมาดจะเป็นที่วาญิบสำหรับบุคคลหนึ่งที่เขาเป็นมุสลิมนะคะ อ่าหนึ่งเลยก็คือเป็นมุสลิมนะคะสองนะคะ จะต้องบรรลุศาสนภาวะนะคะ ก็คือประมาณสิบห้าปีนะคะ บรรลุศาสนภาวะประมาณสิบห้าปีนะคะสามมีสติสัมปชัญญะนะคะ มีสติครบถ้วนนะคะอ่าไม่ได้เป็นบ้าหรือว่าไม่ได้วิกลจริตนะคะสี่มีประสาทสัมผัสที่ดี ตาของเขาเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจน ไม่ใช่คนตาบอดหรือว่าไม่ใช่คนหูหนวกนะคะ ถ้าเป็นคนตาบอดหรือคนหูหนวกเนี่ยการละหมาดไม่เป็นที่วาญิบสำหรับเขานะคะ ข้อที่ห้านะคะ ร่างกายของเขาเนี่ยจะต้องสะอาดนะคะ ไม่มีฮะดัสนะคะ ไม่ได้เปื้อนสิ่งสกปรกนะคะ และข้อที่หกนะคะคำประกาศอิสลามเนี่ยได้มาถึงเขานะคะอ่าอิสลามได้ไปถึงเขานะคะอ่าถ้าใครที่มีหกข้อนี้นะคะ ถือว่าการละหมาดนะคะ เป็นที่วาญิบสำหรับเขานะคะ อ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขห้าประการที่ทำให้ละหมาดใช้ได้กันนะคะ เงื่อนไขห้าประการที่ทำให้การละหมาดเนี่ยใช้ได้คือร่างกายของเขาของคนที่ละหมาดจะต้องสะอาด สองเสื้อผ้าที่เขาใช้ปกปิดเอาเราะห์จะต้องสะอาด สามสถานที่ที่เขาละหมาดจะต้องสะอาด สี่เข้าเวลาละหมาดแล้ว และห้าผินหน้าไปทางกิบละห์ ถ้าคนคนหนึ่งเขาจะละหมาด แล้วได้เวลาละหมาดแล้ว เขาหันหน้าไปทางกิบละห์ร่างกายของเขาสะอาด เสื้อผ้าสะอาด สถานที่สะอาด ก็ถือว่าการละหมาดของเขานั้นใช้ได้นะคะ ถ้าเขาได้ละหมาดไปนะคะ ก็ถือว่าการละหมาดของเขาเนี่ยใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสุนัตและอาดาบมารยาทในการทำน้ำละหมาดกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ขณะที่ทำน้ำละหมาดควรที่จะหันหน้าไปทางกิบลานั่นเองนะคะอ่าขณะทำน้ำละหมาดต้องหันหน้าไปทางกิบลานะคะ ข้อที่สองนะคะ ก่อนที่จะทำน้ำละหมาดจะต้องกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะคะ เริ่มด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ข้อที่สามให้อ่านดูอาก่อนทำน้ำละหมาดนะคะ ว่าบิสมิลลาฮิวัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ เหมือนที่เราท่องไปตอนปสามนะคะ นี่ก็เป็นดูอาก่อนทำน้ำละหมาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ถูฟันด้วยไม้มิสวากนะคะ การละหมาดที่มีการถูฟันด้วยไม้มิสวากดีกว่าการละหมาดที่ไม่มีการถูฟันถึงเจ็ดสิบเท่าเลยนะคะอ่ามีสุนัตให้ทำนะคะ ถ้าทำก็จะได้ผลบุญมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่ทำเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้อที่ห้านะคะ จะต้องล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อมือ ก่อนเอาน้ำบ้วนปากนะคะ ก่อนที่เราจะบ้วนปากเราจะต้องล้างมือถึงข้อมือก่อนนะคะ ข้อที่หกนะคะ เราจะต้องเอาน้ำบ้วนปากให้สะอาดนะคะ เผื่อว่าเรากินอาหารมาเศษอาหารอาจจะติดอยู่ในซอกฟัน เราก็ต้องเอาน้ำบ้วนปากให้สะอาดนะคะ แล้วก็เจ็ดกลั้วคอนะคะ กลั้วคอ ทำความสะอาดคอนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ถือศีลอดนะคะ เพราะว่าถ้าคนถือศีลอดทำเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียศีลอดได้นะคะ อาจจะลึกเกินไปนะคะ ข้อที่แปดนะคะ สูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออกนะคะ นี่เป็นสุนัตนะคะ ข้อที่เก้านะคะ มาซะหรือว่าเช็ดผมให้ทั่วศีรษะเลยนะคะ อันนี้เป็นสุนัตสุนัตนะคะ ถ้าเป็นฟัรดูเนี่ยจะแค่บางส่วนก็ได้นะคะ แต่สุนัตก็คือให้ทั่วศีรษะนะคะ ข้อที่สิบเลยนะคะ ให้เช็ดหูทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ให้คีล้านสางเคราที่หนานะคะ โดยการเสยขึ้นนะคะ ถ้าเคราหนาเนี่ยให้สางนะคะ แต่ถ้าเคราน้อยเนี่ยเคราบางๆเนี่ยก็ต้องล้างให้ทั่วนะคะ เพราะว่ามีน้อยนะคะ แต่ถ้าใครที่เคราหนาเนี่ยก็ให้สางนะคะ มีสุนัตให้สาง ให้สางเคราขึ้นนะคะ อ่า เสยขึ้นโดยการเสยขึ้นนะคะ ข้อที่สิบสองนะคะ ให้คีลานสางซอกนิ้วมือนิ้วเท้าด้วยนะคะ ให้ทั่วทั้งซอกนิ้วเลยนะคะ ข้อที่สิบสามนะคะ ให้ล้างอวัยวะข้างขวาก่อนข้างซ้ายนะคะ ต้องทำข้างขวาก่อนที่จะไปทำข้างซ้ายนะคะ ข้อที่สิบสี่นะคะ จะต้องทำความสะอาดสามครั้งนะคะ ทำความสะอาดอาบน้ำละหมาดแต่ละส่วนเนี่ยสามครั้งนะคะ ล้างหน้าสามครั้ง ล้างแขนสามครั้งนะคะ บ้วนปากสามครั้ง เช็ดผมสามครั้ง ล้างเท้าสามครั้งนะคะ และสิบห้านะคะ จะต้องจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ หรือภาษาอาหรับเรียกว่ามูวาลาตนะคะ ไม่ขาดตอนนะคะ สิบหกนะคะ จะต้องล้างอวัยวะให้เกินขอบเขตของใบหน้ามือและเท้านะคะ อ่า ล้างให้ทั่วนะคะ ถ้าเกินเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะคะ ก็จะถือว่าทั่วนะคะ ข้อที่สิบเจ็ดนะคะ จะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ ไม่เปิดแรงจนเกินไปนะคะ มาไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ข้อที่สิบแปดนะคะ ทำน้ำละหมาดด้วยตัวเองนะคะ ข้อที่สิบเก้านะคะ ใช้มือถูอวัยวะที่ล้างด้วยนะคะ เพื่อให้มันทั่วถึงนะคะ ข้อที่ยี่สิบนะคะ หากว่าเราจะกวักน้ำออกจากภาชนะมาอาบน้ำละหมาดเนี่ย ก็ให้วางภาชนะไว้ทางด้านขวามือของเรานะคะ และยี่สิบเอ็ดนะคะ เราจะต้องไม่พูดในขณะที่ทำน้ำละหมาดนะคะ และข้อที่ยี่สิบสองนะคะ เราจะต้องปล่อยให้ส่วนที่ถูกน้ำละหมาดเนี่ย มันเปียกอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องไปเช็ดให้แห้งนะคะ อันนี้เป็นสุนัตนะคะ ปล่อยให้มันแห้งไปเองนะคะ ไม่ต้องไปเช็ดออกนะคะ ข้อที่ยี่สิบสามนะคะ เราจะต้องผินหน้าเมื่อเราอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วนะคะ จะต้องผินหน้าไปทางกิบลาแล้วก็กล่าวกะลิมะชะฮาดะห์นะคะ แล้วก็อ่านดุอาหลังอาบน้ำละหมาดนะคะ ว่าอะไรคะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะญะอัลนีมินัตตะวาบีน วะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีน นั่นเองนะคะ และยี่สิบสี่นะคะ มีสุนัตให้กล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดด้วยนะคะ อัลลอฮุมะศอลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด อัลลอฮุมะศอลลิอะลัยฮิวะซัลลิมนะคะ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบห้านะคะ ให้ละหมาดสุนัตสองรอกะอัตหลังทำน้ำละหมาดด้วยนะคะ อ่าทีนี้นะคะ ในบทที่สองนะคะ จะมีแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบสามนะคะ ให้วงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่า คุณครูจะเฉลยนะคะ ข้อแรกเราต้องพูดหรือไม่พูดขณะทำวูดุ อ่า เราต้องไม่พูดขณะทำวูดุนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านเฉลยที่ถูกต้องไปเลยนะคะ ข้อที่สอง เรา ข้อที่สองล้างอวัยวะข้างขวาก่อน อ่า คำตอบคือข้างขวานะคะ วงกลม ข้อที่สามนะคะ ไม่ให้คนช่วยเหลือ ไม่ให้คนช่วยเหลือ ข้อที่สี่ ผินหน้าไปทางกิบละห์ ผินหน้าไปทางกิบละห์ ข้อที่ห้า ไม่เช็ดอวัยวะที่เปียกน้ำละหมาดให้แห้ง ไม่เช็ดนะคะ คำตอบคือไม่เช็ด ข้อที่หกนะคะ ให้ใช้น้ำประหยัดเมื่อทำน้ำละหมาด คำตอบคือประหยัดนั่นเองนะคะ นะคะ
อ่าเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ดูเงื่อนไขที่ทำให้การละหมาดเนี่ยวาญิบสำหรับคนคนหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็ดูเงื่อนไขที่ทำให้การละหมาดเนี่ยใช้ได้ไปแล้วด้วยนะคะ รวมถึงสุนัตมารยาทต่างๆในการทำน้ำละหมาดนะคะอ่าเราก็ได้ดูไปแล้วนะคะ ซึ่งสุนัตเหล่านั้นนะคะเป็นสิ่งที่สนับสนุนนะคะส่งเสริมให้กระทำได้นะคะ ซึ่งจะทำให้วุดุของเราเนี่ยน้ำละหมาดของเราเนี่ยสมบูรณ์และได้รับผลบุญมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่หากไม่ได้ทำตามอาดาบหรือสุนัตเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะวูดูของเราเนี่ยก็ยังใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ไม่ควรทำกันบ้างนะคะ หรือว่ามักรูในการทำน้ำละหมาดนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันนะคะสำหรับสิ่งที่เป็นมักรูไม่สมควรกระทำน่ารังเกียจในการที่จะกระทำนะคะ ซึ่งมีการกระทำบางอย่างนะคะ ที่เป็นที่น่ารังเกียจนะคะสำหรับการทำวูดุนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทั้งเจ็ดข้อนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นสิ่งที่มา ตัดทอนผลบุญของเรานะคะทำให้ผลบุญในการทำวูดุของเราเนี่ยลดน้อยลงนะคะ แล้วก็จะเป็นสาเหตุให้เราเนี่ยไม่ได้รับความดีนะคะ ซึ่งเราจะต้องระวังนะคะ แล้วก็ละเว้นจากการกระทำเหล่านี้นะคะ เพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยทรงรังเกียจนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งคือ ขอให้ผู้อื่นช่วยอาบน้ำละหมาดให้นะคะ คือการพึ่งพาขอการช่วยเหลือจากผู้อื่นโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะคะอ่าเราสามารถที่จะอาบน้ำละหมาดได้ แต่เราไปขอให้คนอื่นเนี่ยอาบน้ำละหมาดให้โดยไม่มีความจำเป็นนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่มักรุห์นะคะ ข้อที่สองนะคะ ใช้น้ำฟุ่มเฟือยใช้น้ำฟุ่มเฟือยนะคะ เปิดน้ำแบบแรงสุดเลยอย่างนี้ก็ถือว่ามักรุห์นะคะอ่าข้อที่สามนะคะ ล้างส่วนข้างซ้ายก่อนข้างขวาอ่าอันนี้ก็น่า น่ารังเกียจนะคะ ไม่ควรทำนะคะ เราจะต้องล้างข้างขวาก่อนข้างซ้ายนะคะ ข้อที่สี่นะคะ คือการซับน้ำที่ติดอยู่กับอวัยวะส่วนที่อาบน้ำละหมาดนั้นให้แห้งนะคะอ่ามีสุนัตให้เราปล่อยมันไป ให้มันแห้งเองนะคะ ถ้าการที่เราไปซับเนี่ยก็จะทำให้ ผลบุญของเราเนี่ยลดน้อยลงนะคะ มันเป็นมักรุนะคะในการที่จะทำนะคะ ข้อที่ห้านะคะอ่าคุณครูใส่ไม่โทรผิดนะคะ ขอมาอัพนะคะในข้อสี่ ข้อที่ห้านะคะ สาดน้ำใส่หน้านะคะ แบบเอาน้ำมาเลยสาดใส่หน้า อันนี้ก็ถือว่ามักรุนะคะ ข้อที่หกนะคะทำเกินกว่าสามครั้งนะคะ หรือน้อยกว่าสามครั้งนะคะ ดีที่สุดนะคะ ก็ให้ทำเนี่ยสามครั้งนะคะ มีสุนัตให้ทำสามครั้งนะคะ
ไม่เคยอ่ะ
ไม่ทำเกินกว่านั้นนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ บ้วนปากและสูดน้ำเข้าจมูก ที่ลึกเกินไปสำหรับคนที่ถือศีลอดอ่าคนที่ถือศีลอดต้องระวังนะคะ อย่าบ้วนปากหรือว่าสูดน้ำเข้าจมูกจนลึกเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสียศีลอดได้นะคะ บวชแตกได้ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบห้ากันนะคะ นักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ จงเติมคำลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่หนึ่งทำวูดุโดยไม่จุดๆๆจากใครโดยไม่จำเป็น เติมว่าอะไรคะ ขอการช่วยเหลือนั่นเอง หรือว่าขอความช่วยเหลือก็ได้นะคะทำวูดุโดยไม่ขอความช่วยเหลือจากใครโดยไม่จำเป็นนะคะ ข้อที่สองค่ะ ใช้จุดๆๆอย่างจุดๆๆไม่น้อยหรือมากจนเกินไป เติมว่าอะไรคะ
อับดุล
ใช้น้ำอย่าง ประหยัดนะคะไม่น้อยหรือมากจนเกินไปนะคะอ่าตอบว่าน้ำแล้วก็ประหยัดนะคะข้อที่สามนะคะปล่อยให้ส่วนที่ถูกน้ำละหมาดคงจุดๆๆอยู่อย่างนั้นโดยไม่จุดๆๆเติมว่า เปียกนะคะเปียกอยู่อย่างนั้นโดยไม่เช็ดให้แห้งนะคะหรือว่าซับให้แห้งนะคะปล่อยให้ส่วนที่ถูกน้ำละหมาดคงเปียกอยู่อย่างนั้นโดยไม่ ซับให้แห้งนะคะโดยไม่เช็ดให้แห้งนะคะอ่าลองเช็คดูนะคะว่าถูกไหมนะคะอ่าถ้าไม่ถูกก็แก้ได้นะคะยังมีโอกาสแก้นะคะถ้าคุณครูยังไม่ได้ตรวจนะคะอ่าสำหรับคาบนี้นะคะเราก็ทบทวนกันไปสองบทนะคะคือบทที่สองนะคะอาดับมารยาทในการทำน้ำละหมาดนะคะซึ่งถ้าทำเนี่ยผลบุญก็จะมากขึ้นนะคะแต่ถ้าไม่ทำเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราทบทวนไปก็คือมักรุสิ่งที่มักรุในการทำน้ำละหมาดนะคะน่ารังเกียจในการที่จะทำถ้าทำเนี่ยก็อาจจะทำให้ผลบุญของเราเนี่ยลดน้อยลงได้นะคะอ่าสำหรับคาบนี้นะคะก็คุณครูก็ฝากไว้สองบทนะคะให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะแล้วก็ดูแบบฝึกหัดของเรานะคะในสองบทนี้ว่ามีค้างงานไหนหรือเปล่านะคะเคลียร์ให้หมดนะคะสำหรับคาบนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ